จำเริญจำเริญ พ่อใหญ่ก็มางาน ฝ่ายพระ <laughs> เราเป็น จ้าเอ๋ พาแม่ใหญ่มาเที่ยวบ่ล่ะ เดี๋ยว เดินต่อนะฮะ มาดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ ออกมาจากรูนี้นะฮะ ขอบพระคุณสำหรับนางรำที่ตลีลาประกอบเพลงด้วย
ขอบพระคุณสำหรับนางรำที่ตลีลาประกอบเพลงด้วย
เอาเพิ่มอีกไหมเอาเพิ่มอีกสักคนไหม ได้เลยเดี๋ยวพ่อใหญ่อนุมัติให้20 คนนะ ขาดเหลือเท่าไหร่มาบอกพ่อใหญ่ สบายดีพ่อหนุ่มรูปหล่อร่ำรวยเมียสวย
ไปไหนสบายดี
สบายดีพ่อหนุ่มรูปหล่อ โอ้เท่าแล้วก็ทั้งทีแล้วมันจะไปสบายโตๆเนี่ยแต่บางตัวนี่มันธรรมดา
จำไม่ได้ปะ
ฮะ
จำไม่ได้ว่า
จำหน้าได้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้
โอ้คือดำรงพรครับ
บ่แม่นนั่นน้องเฮา น้องเฮาเด้อ เฮาอายมัน
บอกว่าเจ้า ตู้ที่เป็นทหารเรือบ่
รุ่นนั้นแหละ
รุ่นมาเด้อ
หลายคนอยู่
ว่าบ่รุ่นเรียนนะ
รุ่นบักคนใหญ่แหวงนี่เด้อ
มาเด้อ มาเด้อมากินเหล้ากัน
อ่า
อ๋อดำรง
น้ำลงน้องเฮาก็
ยังอยู่อ่ะ
ลาออกเลยลาออกร้อยโท ลาออกจากตำรวจ55มาเลี้ยงกล้วย
เออ
<laughs> สบายดี สู้โตบ่ได้แล้วตัวรวยเบิ่งก็
อ๋อ นี่ก็ลาออกมาคือกันงานบริษัท
เฮาลาออกตั้งแต่อายุ40กว่าปีแล้ว ก็สุขภาพบ่ดีก็เลยบ่เฮ็ดงาน ตั้งแต่อายุ40น้อยๆนะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานเลย
ที่ช่วงเห็นเป็นนาวิกอยู่แถวตาก
นี่อันนั้นพวกประตูตัวนั้นตู้เฮาเป็นทหารพรานกับทหาร เฮาเฮ็ดงานหลายอย่างเฮาเป็นทหารนำแล้วก็มาเฮ็ดงานโรงงานมาเฮ็ดงานราชการมาโอ้เฮ็ดหลายอย่าง มาเฮ็ดวงดนตรีมาเฮ็ดหยังเฮ็ดหลายอย่างพออายุ40กว่าปีก็เลิกบ่เฮ็ด ก็อยู่บ้าน
มันสบายดี ว่า
ก็สบายดีแต่ว่าเฮาก็อย่าไปอยากอิหยัง เฮาเฮ็ดพอแต่ว่าเฮาเฮ็ดไหวเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป
ถ้าอยากก็เป็นหนี้นะ
ถ้าอยากมันเป็นทุกข์ครับบ่ได้เป็นหนี้ครับ
<laughs>
เป็นทุกข์
เป็นหนี้เป็นทุกข์ ก็คือกัน
เป็นทุกข์ อันนี้เฮามีเท่าใดเฮาก็ใช้เท่านั้น บ่มีเฮาก็บ่ได้ใช้ คือว่าเฮาก็ใช้แต่ของที่เฮา จำเป็นที่จะต้องใช้ ของที่บ่จำเป็นเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อมาดอกซื้อมาก็โยนถิ้ม รกบ้าน
นี่ก็เป็นน้องพ่อใหญ่แหวง
แม่นบ่เฮารู้จักเพิ่นอยู่แล้ว แล้วมาถามว่าจำเฮาได้บ่
เออ
เฮาก็จำหน้าได้ก็ยังว่าแต่บัก
นะว่า
อิหยังล่ะบักแปงมันตายแล้วบักแปง
ตายแล้ว ตายตั้งแต่เป็นอบตอยู่บ่
โตเป็นอบต.บ่
ต่อสองสมัยบ่ไหวลาออกไป
มันก็บ่พอกินบ่พออยากแล้วอบต.มันต้องคนอยู่บ้านเฮ็ดงานอยู่บ้านแต่สิมาร่ำมารวยมันบ่รวยเด้อบต.นี่
ไปโอ้ไปมีปะ ไปก่อนแก้ขัด บ่ก็รับเหมารับหยังนั่นน่ะมันบ่รอด
โอ้รอดยากพวกนี้มันหักเหลี่ยมกัน
เออล่ะมันก็ เอาเป็นอบต8-9 ปีก็เพื่อ เลยแมงเบงงานอิสระอยู่
เฮาโชคดีที่สอบบ่ติดถ้าสอบติดก็น่าจะลำบากอบต.ก็ลงกับเขาคือกัน เพราะว่า เดี๋ยวที่หาว่าเฮาบ่อยากรับใช้บ้านเมืองมันหยังดอกก็เลยลงกับเขาจักหน่อย ทีนี้อย่ามาลาไปก็บ่ไปตำแหน่งใดก็บ่ไปจักอันบ่เอา เฮาเฮ็ดงานได้บ่ต้องมีตำแหน่ง
เป็นอยู่8 ปี มันเกิดร่วมกันหน่อย
โอ้เบื่อครับยอมรับว่าเบื่อ ผมนี่เบื่อทุกอย่างเลยว่าซั่นผมสิเลิกเฮ็ดงานจังได
เป็นจังไดมันบ่ถึงใจคนนะ
ผมนี่อายุ40กว่าปีผมลาออกหมู่พวกผมยังงงเลยบอกว่าเป็นงานผมก็บ่เฮ็ดหรอกผมบอกว่ากูบ่อยากได้ตังค์ <laughs> เราไม่อยากได้ตังค์นี่จบเลย บ่จ่ายหยังกูก็บ่ไป บอกว่าอยู่บ้านกินข้าวกิน
คือว่ามันค่าใช้จ่ายจำเป็นต้องใช้
ค่าใช้จ่าย เฮาก็ใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่เฮาจะต้องใช้ สิ่งใดบ่จำเป็นเฮาก็บ่ใช้บ่ซื้อ บ่จำเป็นต้องมี เพราะฉะนั้นเงินก็บ่จำเป็นสำหรับเฮา ถ้ามีลูกมีเมียนั่นโอเคเงินจำเป็นเพราะว่าเมียมันด่าเฮาตายห่า
วันเดียวก็มากินเหล้ากันอยู่
รุ่นเฮาเป็นนายพันหลายนายร้อยเป็นส่วนมากเป็นนายพันรุ่นเฮา
โอ้แต่หมดเดือนเราบ่ลาออกมาเนี่ยกัน
<laughs>
หมดแล้วระดับพันเอกพิเศษหมดแล้ว
ลาออกอายุจักปี
โอ้ยเราวนมาเป็นผู้เรียน
อ๋อ
รอง
บักเสี่ยงเด้อจ้ะ
ฮะ
บักเสี่ยงนั่นบ่
เออ
บักสุวัสดิ์บ่
เออ ลาออกตั้งแต่อายุ30กว่า
จากกันอยู่บักสุวัสดิ์กับหมู่กันเนาะรุ่นเดียวกัน เฮียนนำกันนี่เฮียนนำกันตลอด
นักภาพปากน้ำ นักวิชาการปากน้ำน่ะ เฮ้ยเขาก็ของผม
เขาเบิดนั่นล่ะบ่ต้องห่วงเสียงเสียงเขาเบิด
ไอ้ไว้แล้ว ลูกไอ้ไว้แล้ว
นักวิชาการอย่าไปอัน
ห
ว่าเป็นตาคืออังคณาเนี่ยเดี๋ยวโดนสวนนี่
มอมาเบิดนี่ มันปั่นจักรยาน
ผมมาเว้าเวทีสุดท้ายก็อยู่ไอ้ โรงแรมแถวๆกบินนี่แหละ แล้วผมก็ประกาศลาเวทีเลยเพราะว่าต่อไปผมจะบ่เว้าอีก แต่บ่จำเป็น
ว่า
มันมีแต่ว่าถ้า
เมื่อมันยาก
บ่ยากบ่ยากจังใดผมก็เว้าได้ ทุกระดับ เพราะว่า ถ้าที่ว่าคุยก็คุยจักหน่อยเพราะว่าความรู้ผมถึง <laughs>
แต่การเมืองแล้วกัน บ่คือเก่า
การเมืองมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย สมัยมันเปลี่ยนการเมืองมันก็ต้องเปลี่ยน
แต่ก่อนเนี่ยเฮา เป็นอยู่สองสมัยเฮากล้าเว้าได้ว่าเฮาบ่เคยเอาเงินไปซื้อ ซุมื้อเอาเงินมาไว้
ซื้อสมัยผมเป็นผมก็ซื้อแล้วก็คะแนนออกตามเงินเป๊ะ ผมบ่ได้เป็นนะแต่ผมซื้อ แต่ผมบ่ได้ใช้ตังค์ผม มีคนออกให้
อันนี้
คือว่าถ้าจะเป็นนักการเมืองมันต้องมีคนอุ้มบ่มีคนอุ้มอย่าไปเป็น
เออ
บ่ว่าเฮาว่าซั่นกระเป๋าเฮาฉีก
มันก็
เป็นก็เฮ็ดงานให้เขาคือเก่า
มันก็จีกอยู่แล้วล่ะโดยธรรมชาตินะ เฮาอยู่กับสจสสมา แต่ว่าเขาสิตั้งเป็นนี่ว่าบ่ได้
พยายามถอยออกมานี่แล้วเฮาอ่ะเริ่มถอยตั้งแต่นักการเมือง มันสิให้เฮาออกทั่วระดับภาคนะระดับภาคตะวันออกเนี่ยเฮาควงไม้เบิดนะ เฮาก็เลยถอยออกมา
มันบ่คือแต่เก่าหรอก
เพราะว่ามันบ่ใช่ไงเพราะว่าเฮาต้องไปต่อสู้กับพวกเดียวกันนี่แหละ พวกเดียวกันที่ย่างนำกันนี่แหละ
บางที หมู่กันยังเป็นศัตรูกันเนาะ
แค่เฮาย่างเข้าไปนี่มันก็เหลียวเบิ่งเฮาด้วยสายตาเหยียดๆเพราะว่าบักห่านี่แม่งมาแต่ไสวะ
กับบ่นี่ดอกเอา เดี๋ยวเนี่ย เฮาก็บักต้องรักหมู่กัน แล้วตอนเนี่ย เมียมันมาลงมือซอยเอา แล้วพี่น่ะเป็นน้องเฮาเอาเฮาไปจังไหน
อันนี้การเมืองท้องถิ่นนี่จิตใจ อย่างเดียวมันก็ผ่านไป
เหมือน ขี่รถผ่าน คือบ่อยากแนมหน้า
มันเป็นช่วงหนึ่ง
มันเอากูไปเห็นหยังกูป่ะ เพราะว่าโดยธรรมชาติก็ มันน้องกูเนาะกูบ่ได้เอาน้อง
คือว่า
ว่า
ครับก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
ช่วงต่อสู้กัน พอหมดเวลาต่อสู้กันมันก็จบ
ขึ้นณศาลาการเปรียญ
แต่มันก็มีควนหลงอยู่หน่อยหนึ่ง
เพื่อถวายพระผ้าพระกฐิน
นะมันก็แย่อยู่
ต่อไปนะครับ ขอกราบอาราธนา
แล้วก็ เขาเป็นอบตสองสมัย สมัยที่สาม เพราะว่าผมเที่ยงเนี่ยเป็นผู้หาเสียง
อย่างผมเนี่ย นักการเมืองบ่เว้านำเลยนะนักการเมืองท้องถิ่นเพราะว่าเขาย้านเฮา เพราะว่าเฮาขึ้นเวทีที่ไหนนี่บอกดุเดือดทุกครั้ง เพราะว่าเฮาเว้าแต่ความจริงทั้งนั้น เรื่องบ่จริงบ่เว้า แล้วก็บ่มีน้ำ
นะ เมื่อเป็นงานอิสระบริษัท เอาบ่ต้องรับภาระสังคม แล้วก็หลายๆอย่างเอาบ่ต้องรับแรงกดดัน
คือว่าพอคนได้เข้าไปแล้วมันก็ไปตามกระแสก็จบ บ่แม่นไผล่ะบ่อยากเอ่ยชื่อล่ะย่างนำกันนี่เขาไปเป็นนักการเมืองเข้าไปปั๊บก็ตกกระแสโดนลาก พอเข้าไปปุ๊บก็ตกกระแสเพราะว่า ไปสวนกระแสบ่ได้ที่แรกอุดมการณ์อยู่ นั่นล่ะผมยังค่อยถอยออกมาเพราะว่ามันบ่ใช่ เฮามาเฮ็ดงานอิสระนี่ดีกว่า งานข่าวผมก็เฮ็ดมางานข่าวนี่ยังแสบ มันมีคนซี้ให้เฮาว่าต้องเฮ็ดข่าวนี่ เพราะซั่นมันบ่จ่ายตังค์ เฮาก็เลยต้องออก อีหยังว่า กูนี่เวลาเฮาเขียนส่งไปบ่บอก ก็พับไปอันนี้เดี๋ยวเอาไว้
ครับ
โอกาสต่อไปอาจจะลงเอาอีกนะ
เอาที่ละ
เดี๋ยวเอานี่เฮ็ด
เอาผูกมูนี่โยกไปพูด
เอาไปเอามาอีหยังวะ
สิโยกแต่ปลายมากก็ได้แล้วแต่เด้อเอาแต่ความสะดวก
มึงให้กูเฮ็ดนี่เรียงกันเป็นแถวเลย
ครับช่วงนี้ การแห่ผ้า
เพราะว่ามันเป็น
มหากฐินก็จบลงแล้วนะครับ3 รอบ
สปอนเซอร์มาแล้ว มันต้องเฮ็ดให้เขา
ลำดับต่อไปตอนนี้ ผู้ใหญ่แสวงเบ้าโชติ
เข้าไป ข้างใน
ท่านกำลัง วางสายกระโยงอยู่นะครับพวกเราจะได้จับอยู่ในบริเวณนี้ จะได้ไปสวรรค์ด้วยกันทุกๆคนนะครับ
ตอนที่
เกี่ยวไปทั้งหมดเลยเกี่ยวไปนู่นละกองปัจจัยบริวารกฐินนะครับ